เเพง ภิชาภัชตอบแทนแล้วหลังชาวเน็ตสงสัยมาร์กี้เข้าไทยไม่กักตัว ก่อนหน้านี้นางเอกซุปตาร์อย่างมาร์กี้ราศีได้ไปปรากฏตัวที่งานแต่งของเพื่อนสนิทอย่างพระเพื่อนชุติมนต์แต่ในอินสตาแกรมของมาร์กี้นั้นยังลงภาพไปท่องเที่ยวที่ประเทศสเปน งานนี้ทำให้บรรดาชาวเน็ตต่างสงสัยว่ามาร์กี้นั้นเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวหรือไม่ ล่าสุดในอินสตาแกรมของเเพง ภิชาภัชหนึ่งในเพื่อนสนิทของมาร์กี้และไปร่วมงานแต่งเช่นกันเธอได้โพสต์ภาพในมีมาร์กี้ผู้กองไอซ์แพงและเจ้าสาว งานนี้ทางด้านของแพงได้เข้าไปตอบเม้นเพื่อให้หายสงสัยว่ามาร์กี้กักตัวเสร็จนานแล้วกลับมาถึงประเทศไทยนานแล้ว เอาเป็นว่าหายสงสัยนะคะชาวเน็ตทั้งหลาย